รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เร่งจัดระเบียบคุมเข้มขบวนการค้ามนุษย์ที่นำเด็กมาขอทานส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประชุมซักซ้อมแผนการดำเนินงานการจัดระเบียบขอทานทั่วประเทศก่อนลงพื้นที่จัดระเบียบจริงในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มกราคมนี้โดยมอบนโยบายการแก้ไขปัญหาการขอทานตามหลัก สาม พี ได้แก่การบังคับใช้กฎหมายการคุ้มครองช่วยเหลือและการป้องกัน พลตำรวจเอกอดุลกล่าวว่าปัญหาขอทานเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นคู่กับสังคมไทยมายาวนานและมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปีโดยเฉพาะขบวนการค้ามนุษย์ที่นำเด็กมาเป็นเครื่องมือในการขอทานส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบมีขอทานที่อยู่ในสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งต่างๆเกือบ สามร้อย คนก็มีทั้งคนไทยและคนต่างด้าวปัญหาส่วนใหญ่นั้นมาจากความยากจนทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลดความเหลื่อมล้ำของสังคมด้วยการสร้างอาชีพและการมีรายได้ที่มั่นคงให้แก่ขอทานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แบบยั่งยืน